สวัสดีครับ อันนี้นะครับเป็นวิดีโอเอ่ออันที่เกือบจะสุดท้ายแล้วนะ เกี่ยวกับ Taycan นะรอบนี้นะ แล้วก็ผมจะพูดถึงเอ่อเก็บเสียงหรือว่ายังไงดีอะ noise ใน Taycan ผมก็ได้ไป test ที่เดิมนะกับผม test ทุกคันนะแล้วก็ผมก็มีเอ่ออุปกรณ์วัดเอ่อเสียงนะ แล้วก็ขับร้อยเอ่อมานะแปดสิบหนึ่งร้อยกับ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็เช็คดูว่ามันเสียงดังแค่ไหน แล้วก็เนี่ยอ่าเราเช็คดูนะว่าอ่ามันไม่ได้เงียบเท่า อี คิว ซี กับ e-tron นะเอ่อผมก็ไม่รู้ทำไม เพราะว่าเอ่อมันก็เป็นรถเยอรมันเหมือนกันนั่นนะแต่ว่าตอนผมขับ Taycan นะผมรู้สึกว่ามันมันมันได้เสียงจากถนน มันมีเสียง โดยเฉพาะที่นอร์เวย์เอ่อที่นี่นี่อ่าถนนมันไม่ค่อย smooth นะ เพราะว่าที่นี่เขาเขาให้อนุญาตใช้ อ่ายางที่มันมีเหล็กนั่นนะเขาเรียก studded tires อะเพราะฉะนั้นอ่ะถนนถนถนนที่นี่อ่ะมันไม่ smooth เท่ากับเอ่อเยอรมันสวีเดนเอ้ยไม่ใช่สวีเดนก็เหมือนกับนอร์เวย์แต่ว่าเยอรมันเดนมาร์กเอ่อฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์อันนั้นนี่มันจะเงียบกว่าตั้งเยอะเลยอะแต่ว่า มันก็เป็นอย่างเงี้ยกับ Taycan แต่ว่าที่ผมสังเกตนะว่าเออมันเก็บเสียงที่ลมแบบเกี่ยวกับเอ่อถ้าเราขับเร็วนะมันก็ยังเงียบอยู่นะนอกจากมันมีเสียงจากช่วงล่างประมาณนั้นนะใช่จากยางจากช่วงล่างจากถนนนั่นนะมันมันดังหน่อย แต่ว่า ผมสังเอ่อสงสัยว่า Porsche เขาอาจจะตั้งใจทำอย่างนี้ เพราะว่าเขาอยากจะให้คนขับได้ยินรู้สึกว่ามันเป็นยังไงมันขับเร็วแค่ไหน เหมือนกับว่าเราได้ยิน feedback เกี่ยวกับเกี่ยวกับถนนนั่นนะประมาณนั้นมั้งเพราะว่า Taycan มันเป็น sport sedan แต่ว่า อี คิว ซี กับ e-tron มันเป็น เอส ยู วี ไม่มีใครจะขับเร็วอะไร แข่งอะไรอย่างนั้นหรอกนะ คงจะเป็นอย่างนั้นอ่ะใช่ แล้วก็เอ่อแต่ว่าสังเกตอีกทีอย่างอีกอย่างนะว่า Model S เอ่อที่ Tesla มันเก็บเสียงไม่ค่อยดีเท่ารถเยอรมัน แต่ว่าเอ่อหลังๆเนี่ยนะ Model S Raven อันนั้นมันมี suspension ใหม่นะ แล้วก็ผมเอ่อรู้สึกว่า suspension ใหม่เนี่ยนะมันเก็บเสียงดีขึ้นเอิ่มและผมได้ทดลองอันนี้ปีที่แล้วนะ มันเป็นเอ่อ Model S แต่ว่าเอ่อ Raven แต่ว่ามันมี ยี่สิบเอ็ด นิ้วล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ถ้าเราใช้เอ่อสิบเก้า นิ้วอ่ะ มันจะเงียบกว่าตั้งเยอะเลย มันอาจจะเก็บเสียงได้ดีกว่าเอ่อ Taycan นะนะ ใช่ แต่ว่า เอ่อตอนเราเช็คดูว่าตอนเราขับเร็วอันนั้นอ่ะ มันจะดังขึ้นเพราะว่า Tesla มันไม่ค่อยเก็บเสียงเกี่ยวกับลมอะไรนะเขาเรียกไง ผมไม่รู้จะเรียกไง แต่ว่า เอ่อสรุปแล้วนะ Taycan มันก็เอ่อขับสบายดีเงียบดี แต่ว่าไม่ดีเท่าเอ่อ Audi หรือว่าเบนซ์ถ้าอยากจะได้ ถ้าคุณต้องการเงียบสุดนี่ต้องต้องซื้อเบนซ์หรือว่า Audi นะใช่ แต่ว่า มันก็เป็นอีก มันเป็นมันเป็น เอส ยู วี ใช่ไหม Taycan นี่มันเป็น Sport Sedan นั่นนะใช่ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็หาค่อยปะกันใหม่ สวัสดีครับ